สวัสดีครับพวกเรา Bad Guy My Boss วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาทำการ Reaction episode หนึ่งของ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักกันนะครับผม้ไปดูกันเลย
เย ไปดูกันเลย อ่าน
เรียกใหญ่ไปหน่อย
ตั้งใจดูตั้งใจดู
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
แล้วเขาไม่อยู่ด้วยอะ
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยเดินขามาเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เดินซอยเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เดินหล่อมาเลยว่ะเนี่ยเดินหล่อมาเลยว่ะ
เฮ้ยกาแฟจะหกแล้ว
ภาพแบบปกติ
โอ้โห
สีสวยนะ
สีสวยจริง
สวยมาก อันนี้โลโลที่ไหนเนี่ยโลที่ไหนเนี่ยอันเนี้ย
โห
อันนี้ที่อะไรอะที่บางแสนปะ
อาร์ เอส อันนี้
มาละ
ตึกโคตรใหญ่
ดูนาฬิกาบ่อยมาก ซื้อมาใหม่แหละ
ดูอีกแล้ว
เออดูแล้วดูแล้ว
เฮ้อ
เออเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมาเหอะ
เฮ้อ
เหมือนมาก เหมือนมาก
เหมือนเหมือนอะไรอะ
เหมือนเจมส์
อ๋
อ๋อ
เอา
อ
ขอโทษค่ะคุณอเล็ก
โดนเปิดอะไรอย่างงี้
โห โหไอ้บอส
เฮ้ย โอ้บอสไม่พูดเลยเหรอ
ต้องไทย
ดูอะไรกับโต๊ะอะ ดูกับเก้าอี้ เฮ้ย
โอ
อืม้ นี่โอ้โห
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่น่าทัน
ทั้งแว่นทั้งนาฬิกา
นับวินับวิเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวก็แว่นเดี๋ยวก็นาฬิกาเดี๋ยวก็กาแฟ
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เตรียมด่าแล้วอะ
แม่งทุกอย่างเลยเก็บทุกอย่าง
เอาแล้ว
เอาวิ่งดีรออะไรอ่ะ
วิ่งไม่ได้เนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วซอย
ดูอีกแล้ว
เห่อนาฬิกาจริงน่าจะเห่อจริงอะ
แล้ว เออดูบ่อยอะ
โห
รอเดี๋ยวครับรอเดี๋ยวครับ
เออบตันแล้วหนู
ครับ
ตันแล้ว
ขอบคุณจ้า
หกหมดแล้วกาแฟอะ
ขอบคุณจ้าพี่กาพูดเมื่อกี้
ต้องขึ้นลิฟต์แล้วต้องวิ่งบันไดแล้ว
สวัสดีจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว อื้อหือ
โอ้โห
โหดเกิน
สวัสดีครับบอส มาสายไปสิบวิ
ยังนับวิจริง
ทำไมมันลุ้นจังเลยอ่ะ
อืม
อืม
จริง
ลุ้นจังเลยอ่ะ
ตอนถ่ายรู้อย่างนี้ไหม
เออ
ตอนอยู่ในซีนอะ
ไม่ตอนตอนนี้รู้สึกว่าลุ้นกว่า ลุ้นอะไรกันเนี่ย
ดูจะโดนด่า
แต่ก็ยังดี ที่กาแฟยังร้อนอยู่
รอดไป รอดแล้วพี่
แต่อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
มันหกไง
เรียบร้อย อือหือ
รีบไง
เออ
สายตาพิฆาตอ่ะ
เอาแล้วไม่กินเลยเหรอ
ไม่กินเลยถ้ามันหกไม่กินเลยคือคนนี้เขาไม่เอาอะไรเลยอะ
มาทำงานก็สาย แก้วกาแฟก็เลอะ แล้วผมเคยบอกคุณใช่ไหม
ไม่รู้จักเขาเยอะเลยนะ
ว่าอย่าให้แม่บ้านมายุ่งกับโต๊ะทำงานผม
เอาเอลิสไง
ไปเวรู้เยอะซะแล้ว
ไม่เป็นระเบียบ ผมไม่ชอบ ครับ แล้วถ้าพรุ่งนี้เป็นอย่างนี้อยู่ เรียก เอช อาร์ มาพบผมด้วย
เฮ้ย
เรียกใครนะ
เอช
เอช อาร์ เขาจะออดิชั่นยังไง
อ๋อ
เกี่ยวอะไรวะ
ทำไมหน้าผมมันดูเป็นเต้าอ้วนอย่างเลยวะ
ผมลงมา
ตึง
แต่จำไว้นะ อย่าเรียกผมว่าบอสผมไม่ชอบ
ในใจตอนนี้คือแบบ
ครับเฮีย
แอคอะไรอะ
ครับเฮียครับเฮีย
แอคทำไม
เฮีย
อยู่อยู่กันสองคนแอคทำไมอ่ะ
สะดุดทีเนี่ยเท่เลยอะ
เอาเป็นเลขาเอามาสะดุดง่ายๆไม่ได้
เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าการทำงานที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
เอ้ยนาฬิกาแหวนอะไรมาแล้วอ่ะ
ฮะ
ดูดีเลยอ่ะ นี่
นี่นาฬิกาใหม่นาฬิกาใหม่
นาฬิกาใหม่
นาฬิกาใหม่คนละเรือน
เข้าไหมเนี่ยนี่
ปึ้งมา
โอ้โห
มาก่อนมาก่อน
เร็วไปสิบวิ
สวัสดีครับคุณเอลิส
เออ
พี่ดีอยู่แล้วน้อง
ดูแล้วรู้เลยว่าเปลี่ยน
ปึ้ง
เฮ้ย
เปลี่ยน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ขอนึกนึกนึก
อ๋อจินตนาการ
ไม่น่านะ
เฮ้ยเหมือนไม่ใช่ฝัน
ปวดท้องเหรอครับ
รู้ได้ไงอะ
ปวดเอว
มีประชุมใหญ่ทีไรอ่ะ คุณก็เป็นแบบนี้ทุก
ไปเล่นพิลาทิสมาแหละ
อืมเสียงน้ำตรงจังหวะจริง
ตอนเขา insert เนี่ยเขาใส่เสียงน้ำในแก้วนี่เองเทไปสิบรอบเลย
ยาแก้ปวดท้องครับ คุณเอลิส
มันหล่อเนาะไอ้กาดอะ
น้ำสวยน้ำสวยน้ำสวย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้นึกแล้วไม่ได้ฝันแล้ว
อุ้ย
โอ้โหไม่มันย้อน
อุ้ย
โอ้
แต่ไม่รู้ทำไม เรื่องที่เคยง่าย มันยากขึ้นก็ไม่รู้
เวลาที่อยู่ใกล้นายแบบเนี้ย ท้องฉันก็ปั่นป่วน ต้องกินอะไรถึงจะหาย
คาร์บอน
กินผม
คาร์บอนเหรอ
ไปฉีดแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมผมกูเองมือเองมือกูเองมือเองเล่นไม่เป็นหรอก
เอริส
James Prescott
แล้วเล่นเมื่อกี้มือเวกเตอร์ป่ะ
กาดพอ
ไม่ใส่แหวน
ปัด
แพทแพทนี่ใครอะ
ปัด
เฮ้ยลงเฮ้ยลง
ไฟโล่ง
ล้านเย่
นี่
เฮ้ยมาแล้ว
หล่อจัดเลย
เฮ้ยเอาว่ะ
จิบกาแฟหนึ่งแบบ
นี่
โคตรตึง
นี่ นี่
เฮ้ยดีอ่ะน่ารักว่ะ
ชมนาตี
นี่
นี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ฉากก่อนไงนี่ ทำไมพี่ชื่อชนสติอ่ะ
มันยังชื่อแพท
ลุงระดิษนี่คุณลุงระดิษ
ชอบนี้
ชอบชอบชอบโลโก้มาก
เออ
ซื้อดีพี่
โอ้โห
ตึกโคตรสวยเลย
อุ้ยเพิ่งเห็นว่าตึกมันวงกลมเลยว่าทาง
ใช่ใช่มันเป็นวงกลม
สวยมาก
ดูช็อตนี้โหดมาก
ยังไง
ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
พูดไปก่อน
รอดูรอดูก่อน
อยากดูอ่ะ
ก็ดู
เอาก็ดูอยู่
ขออนุญาตส่งแค่นี้นะครับ ได้ครับ
สารแฟ้มมาดูทุกดอก
ยังไง คุณคงรู้นะครับว่า ผมไม่ได้คุยกับคุณแค่ทีเดียว
ด่วนมากเลยเหรอครับ
ใช่ไหมเป็นฉลาดนะฉลาด
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบให้คุณเอลิสโทรกลับนะครับ
แต่เจม
คุณเอลิสครับ บริษัทนายวันวันอยากคุยกับคุณเรื่องสัญญา ด่วนเลยครับ
โครงการริมหาดเหรอครับ
ผมขอตัวนะครับ
เดือดจัด
คุณคงรู้ใช่ไหมครับว่า ผมไม่ได้คุยกับคุณแค่เจ้าเดียว
เอ
อ๋อเลขาไปไหนอะ
ตารางวันนี้มีอะไรต่อ
วันนี้คุณมีนัดทานข้าวกับคุณกิฟต์ครับ
กิฟ
ครับ
ฉันว่าฉันไม่นัดไว้นะ
อย่าบอกนะว่า
ใช่ ฉันนัดคิมไว้
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โหได้เจอ กิ๊กเขาละครั้งแรก ในเรื่องนี้เข้าร้านอาหารสิบรอบไม่เคยได้กินเลย
ไม่ต้องพูด
คุณปัด
นี่ใครเนี่ย
คุณกิฟต์
เอ้ารู้ได้ไง
สวัสดีครับคุณกิฟต์
เขาพูดเมื่อกี้ไง คอนเซนเทรต
แล้วคุณเอลิสล่ะคะ
วันนี้คุณเอลิสติดธุระนะครับ เลยไม่อยากให้คุณกิฟต์ต้องรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เลยให้คุณมาทานข้าวกับฉันเนี่ยนะ
เอ้าทำไม
เอา
คุณกิฟต์อยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ
ก็ก็จริง
ผมรับผิดชอบเอง
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใจเย็นเย็นใจเย็นครับ
เขาไม่อยากกินข้าวด้วย
เขาเห็นหน้าไม่กล้าเราไปเลยโอ้โห
โอ้โหเกิน
หน่อย
ไม่หรอกเราใส่แว่นด้วยไง ถ้าถอดแว่นก็อาจจะอยากกิน กินข้าวด้วย
น้องครับ ขอ beef Wellington ราดซอสสุดพิเศษของคุณเอลิสไซส์ L กลับบ้านด้วยครับ
เมนูพิเศษของคุณเอลิสเหมือนเดิมนะคะ
ก็เมื่อกี้เขาบอกผัดซีอิ๊วไซส์ L ราดซอสสุดพิเศษของเอลิสเนี่ย
อะไรวะคือน้ำปลา
เออ เฮ้ย นี่ใช่เลย
มาแล้
นี่ทีละในแน่นอนปากนี้
คุณคิม
นี่ พี่แซค
ปึ้ง
วิฉากแรกมาซัดเลยเหรอพี่แซค
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเหรอ เฮ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ยพี่แซคทำไมทำเหมือนพี่
อี พีหนึ่ง
เฮ้ยพี่แซคพี่โอ้ย พุงออก
โอ้โห
โอ้ย
อี พี หนึ่งอะเนี่ย
โอ้ว้าวโหหุ่นยังแซ่บ
โอ้
เขาไปเอาไอ้ตุ๊กตาใส่แว่นมา
แกล้งเลย
แกล้งตัวเอง
เก็บเก็บแล้วสุด
อี พี หนึ่งก็ละ
อ๋อ
เลยเหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบอดี้อ่ะ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
ทำไมพี่
ดูไหวปะเนี่ย น่าจะชอบนะ
ฮะ
เด็กๆปิดตาครับเด็ก
คนปิดตา
แปดสิบบวกนะตรงนี้ต้องขึ้นนะ
ๆใครยังไม่ถึงสิบแปดก็ดูตาเดียว
ใครยังไม่ถึงแปดสิบก็ปิดตา
โอ้โหเป็นก้อนเลย
หมายถึงซิกแพค
โอ้โห
หุย
ยัง
ยัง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 
นี่
ไปหาอะไรกิน
ไม่ใช่ตัวหลุดไม่ใช่
ครับ
ไม่เป็นไร ฉันกินละ
มันจะต้อง act ตลอดเวลา
character character
ต้องแบบ นั่งจิบไวน์ คุยกับแก้ว
เดี๋ยว
อ่า
เมื่อกี้พูดอะไรเตี๋ยว
กินเตี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
แววตานั้น แววตา
แล้วก็รอซะ
ก่อนเขาบิ้วดี
เป็นไงบ้าง
ถ้าเครียดเลย
ก็โมโหแล้วก็กลับไปครับ
กะไว้แล้ว
ส่วนบีฟเวลลิงตันผมสั่งมาให้คุณแล้วนะครับ
ขอบใจ ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย แล้วนายอ่ะ กินหรือยัง
ผมจัดการของผมเรียบร้อยแล้วครับ คุณเอลิสครับ ผม ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
อืมว่าไง
คือ อย่านัดอะไรแบบนี้อีกเลยนะครับ มันปวดหัว
นานๆทีจะเป็นอะไรไป
สองอาทิตย์ครั้งนี่บ้านผมไม่เรียกนานๆทีแล้วนะครับ
ก็นายไม่ยอมนัดใครฉันเองไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าให้นัดผ่านผมหมดอ่ะ ผมคงไม่ต้องทำงานบริษัทแล้วมั้งครับ ตรงกลับบ้านเลยนะครับ
ปัดที่ฉันให้นายช่วยจัดการตารางเรื่องส่วนตัวให้ด้วยเนี่ย
อะไรนะ
นายโอเคจริงๆใช่ไหม
ราง
โอเคสิครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
ยังไง
ก็ถ้าเกิดคุณไม่ให้ผมจัดการตารางเรื่องส่วนตัวด้วย และตารางเรื่องส่วนตัวมากระทบกับตารางงาน ผมก็ต้องเหนื่อยมาจัดตารางงานใหม่ ถูกไหมครับ
คืออะไร
ถามนะครับ
คือให้เลยเหรอ
ฉันก็แค่สงสัยเรื่องความรู้สึก
เที่ยวเรียงไหม
เยอะเลยเอาชื่อ
ชูไวโอ
ไม่ถ้านายไม่รู้สึกอะไรฉันก็ โอเค
ทำไมครับ ถ้าผมรู้สึกอะไรอ่ะ ผมไม่ต้องทำใช่ปะ
ใช่เหรอ
ถ้านายไม่อยากทำฉันก็ต้องหาคนมาทำแทน
ซึ่งคนเทรนก็คือผม ถูกไหม
เออกำลังเข้าได้เข้าเข็มมากจะจูบ
ผมก็จะจัดการทุกอย่างให้คุณเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ได้รู้สึกอะไร
โคตรตุงมัวพี่กะ
มึงว่ากูอ้วนเหรอ
หมายถึงน่ารัก
หน้าเหมือนกัน
คุณเอลิสไหวไหมครับเนี่ย ฝากด้วยนะครับคุณปัดคุณเอลิส
อันนี้คือตัดจาก
โอเค
มามาตอนไหนนะ
แซกจัดเกมแล้วนะ
อันนี้มันชื่อกับตอนที่แล้ว
แล้วพี่แซคเขายิ้มกุ้มกิ่มอะไรมาจากไหนพี่ยิ้มอะไรมา
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ดูอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
ประคองคอเข้ากับรถแบบไม่
ไม่หัวชนไงก็สู
หัวชนหัวชนประตูอะ
ง
ไงมันสูง
เออ
ฝากด้วยนะครับ ครับ
กุ้มกิ่มจัดอะ
ตอนแรกว่าจะหนีประตูปิดเท้า
เขามีความสุขนะ
เฮ้ยหรือว่า
เขินอ้าย
เออ
แต่ให้มันน่ารักปะ
ใช่
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้านนี่ไง
ผมไม่ได้ขับ
ไหวแน่นะครับ
พูดได้เหรอ
เฮ้ยโถช็อตนี้ผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยอะคือดูจากแบบเสียงดนตรีแล้วก็บรรยากาศแล้วผมว่าฉากนี้ต้องมีอะไรสำคัญ
นั่งปะ
เฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เราดูหลังมอนิเตอร์
เออนั่งชิวๆเลยเมื่อกี้
ไปแล้วเหรอ
ดูไม่ออกนะเว้ย
ครับ
เอ้านอนด้วยว่ะ
นอนด้วยว่ะ
เดี๋ยวมันก็ลุก เชื่อผมดิ
มองขาด
ไม่อะ
เฮ้ยลุกเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดลงมา
ปัดล้มไปได้เลยเชื่อไหม
บ้าคนยืนแข็งแรงขนาดนี้จะไปล้มได้ไงดูกล้ามตอนนั้นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขา
ดูกล้ามตอนนี้ดิไม่มีเลยไม่ตาย
มันเมาส์ไอ้เจมส์อะ
ไม่รู้เรื่องเฮ้ยไม่ใช่เจมส์
เอลิส
เอลิสเอลิส
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ซีนนี้เล่นดีนะดีมาก
โอ้ก็ต้องเล่นดีดีจะจะสี่ทุ่มแล้วอ่ะ จะมารอเล่นไม่ดีก่อน โอ้จะสี่ทุ่มแล้วจะปิดกองแล้วรีบเซ็ตผมหน่อย
อ้าว
มาเลี้ยว
Emergency Emergency
Save my life
ทำอะไรครับเนี่ยคุณเอลิส อยู่ด้วยกันก่อนสิ
เฮ้ยยิ้มอะไรอ่ะยิ้มอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
อ๋อ
อ๋อเบ๊ะ
ดูไงเช็คดูว่า
เช็คเช็ค
สายตายังดีหรือเปล่า เรียบร้อยคุมตัวเองแล้วเดิน
อันนี้เลขา
อ๋อ ปารีสนี่สวยนะ
อืมไม่ใช่ฮานอย
มาแล้ว
เอาด้วย
มาเลย
เอาละ
ซีนนี้ใช่เลย
ไปเดินเท่ซะแล้ว
เราว่าหล่อแล้วไง
ขายหล่อแล้วไงตอนนี้
เยี่ยงลุกนิก
นี่พนักงานมาแล้ว
เออน้องน้องเอ่อเอาบัวฮาวายหนึ่งครับ ก็ น้อง
มาแล้วยังหล่อโอ้โหโคตรเพย์บอยอ่ะเอ้ยเออ
เปิดตัวเท่ขนาดนี้เลยวะ
เดี๋ยวไม่อยู่
ดีจัด
ตลกจัด
เหมือนรู้จักคนทั้งร้านเลยคนนี้
แล้วอึ้งอะไรเนี่ย
อึ้งดิมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
จัดอ่ะ
เรามองแทบเข็ด
นี่ นี่
เปิดตัวเท่
โหโห มีที่คุม
เออน้องน้องน้อง บูฮาวายเพิ่มเป็นสามเลย
โอเคค่ะ
มึงกูจะเดินไปถึงโต๊ะละทำไมมาช้าจังวะ
นี่กูเสร็จจากไซต์งาน กูรีบรับไอเตอร์ แล้วตรงมาหามึงเลยนะเว้ย นานๆทีมึงจะมีหมดดิ่งๆพวกกูไม่มาไม่ได้ป่าวะ เกิดมึงกั้นใจตายเขาทำไงฮะ
เออ ช่วงนี้กูยังต้องกั้นใจบ่อยเลย
เรื่องอะไรวะ เออ อะไรวะ หรือมึงชอบใคร นั่นไง เฮ้ย เด็กมันเพิ่งหัดโตว่ะ
กูไม่มั่นใจว่ะ
อะไรวะ แค่เริ่มก็อาการดีละ เขาไม่สนมึงหรอ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ด้วยว่าจะเอาไงต่อ
มึงก็ต้องใช้ความรู้สึกของมึง ถ้ามึงไม่รู้ แล้วกูจะรู้ปะ
แต่ว่ามึงดูรู้ทุกเรื่องเลยนะ
มึงชอบใครวะ เออ ชอบใครวะ
พวกมึงอยากรู้เหรอ
เรียกกูอะเรียกกูปะ
นักร้องมั้ง พวกมึงนั่นแหละ ไปใกล้ กู ไม่บอก
ฮะ คนเลยชื่อปะทองวะ
ปะทองหน้ามึงดิ กูบอกไม่บอก
เฮ้ย เมื่อกี้คำว่าอะไรอะ
ขอไม่หัก
หุ้ยหุ้ย
อุ้ย
ทุกวันนี้เหมือนอกหักอยู่แล้วไม่ต้องแช่งกูหรอก
น่าสงสารเขานะครับ มีความรักก็เหมือนไม่มี มามามาไม่ต้องสนใจหรอก ชนแก้วกันดีกว่ามาดิ มามาไอ้
สาวดีด้วย
สดชื่นจริงๆเลยว่ะ ขอเพลงที่มันมีงูออกมาครับพี่แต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 ่
ต้องอย่างนี้ดิวะ ยุคไหนอะเอ้ยแล้ววะ
สายตาเชื่อเฉือน
เบอร์
สวัสดีค่ะคุณเอริส
เครียดเนี่ยเครียด
ไม่รับไหว้ใครหน่อย
สวัสดีครับคุณเอลิส
ไม่สั่งไม่สั่ง
เฮ้ยนี่เสียงผมนี่ นี่ที่ที่จะเข้ามาแล้วนะ
ยังยัง
เอาเหรอยัง
อีกนานเลยอะ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ฉันไม่ได้พูดอะไรแปลกๆใช่ไหม
ครับ ไม่มีอะไรเลย เมื่อคืนคุณเมามากครับ คุณคิมก็เลยมาส่งคุณที่รถ แล้วผมก็ส่งคุณกลับบ้าน แค่นั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
เล็กแล้วโห
โอ้บราวนี่น่ากินจัง
จริงใส่เสื้อขาวด้วยระวังเปื้อนนะ
แล้วปก
มัม
มัมมัมมัม
มัมมัม
เก่งมาก
โอ้ได้กินแล้วเอาอีกสักคำอีกสักคำนึงเพราะว่าอร่อย
อ้
มากเข้าไปอีกหนึ่งคำเฮ้ยอร่อยว่ะ
ทานไก่ไหมครับ เดี๋ยวผมแบ่งไก่ให้ไหม
เอ้า
นายกินของนายไปเถอะ
เอาแบ่งไก่ไปได้ไง
บราวนี่อยู่ดีไปแบ่ง
สักชิ้นนะ
ไก่น่ากินเหมือนกันเลย
อุ้ยชิ้นเดียว โอ้ยงกโอ้ยงก รู้เลย เดี๋ยวตัวเองไม่อิ่ม
น้องครับ ขอแบบนี้อีกที่หนึ่งกลับบ้านนะครับ
ขอไก่ที่หนึ่ง
ขอไก่
อร่อยอร่อย
บราวนี่
กินแหละ
ขอไก่หนึ่งชิ้นกลับบ้านเลยครับ
เดี๋ยวนี้มาอร่อยเนาะ
รองเท้าด้วยรองเท้าไม่ไหวแล้วอ่ะ
เชิญ ทำไมยังไม่ไปพักอีก
ผมพักเสร็จแล้วครับ ผมซื้อนี่มาฝาก เห็นว่ามันอร่อยดี
อะไรนั้นร้านร้านอะไร
เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดว่าบราวนี่หรอ นี่
นี่
เฮ้ยเวทเบเกอรี่ป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
งานเป็นยังไงบ้างครับ
เวทเบเกอรี่ร้านดังร้านดังเวทเบเกอรี่
เรียบร้อยดี ฉันเคลียร์หมดแล้ว
เงียบ คนอีสานเงียบแล้ว
คิดอะไรอยู่
เปล่าครับ
โกหก
บิ้วหน่อยเดี๋ยวมัน
ฉลาด
จี้จี้
เจ๊โอ้ย
คิตตี้
อะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ
แล้วคุณเอลิสจะมาอ่านสีหน้าผมทำไมล่ะครับ
เออเออดูสบายอะไร
คืนนี้นายว่างไหม
ไม่รู้
ถึงไม่ว่าง คุณก็ต้องบังคับให้ผมว่างอยู่ดี จะให้ผมทำอะไร บอกมาได้เลยครับ
ตอนเหนื่อยจัดไง
แด่โปรเจกต์แรกของเราครับ
ไม่ใช่ ต้องโปรเจกต์ถัดไปของเราด้วย
เพิ่งเซ็นไปได้โปรเจกต์เดียว จะเอากี่โปรเจกต์ครับ
เอาจนกว่านายจะทนไม่ไหวอะ
งั้นก็คงอีกหลายร้อยโปรเจกต์เลยนะครับ
เออก็หลายร้อยโปรเจกต์
ถ้าฉันหามาได้ร้อยโปรเจกต์จริง อย่ามาลาออกนะครับ
ไหน
ถ้าหามาได้ขนาดนั้น บริษัทเราต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับ
นั่นคือเป้าหมายของเรา
ของเรา
อืม ของเรา
แสงแม่ง
แด่เป้าหมายของเราครับ
แด่เป้าหมายของเรา
มีตรงอื่นนี่เหมือนเลย กาแฟแบบ
ดีนะ
ดูดูดู
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเป้าหมายที่เราเคยมาวางแผนกันที่นี่
เฮ้ยตั้งใจดูดิเบิร์ด
ใช่ ถ้าไม่มีนายเนี่ย คงไม่ถึงเป้าไวขนาดนี้
ไม่เกี่ยวมั้งครับ วันนี้ที่ผมไม่อยู่ ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดี
ก็จริงนะ ตอนนายไม่อยู่เนี่ย ทุกอย่างก็ราบรื่น เพราะฉันจัดการได้ทุกอย่าง
งั้นต่อไปไม่มีผมก็คงไม่เป็นไรหรอก
ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่า
เงียบเกิน
ฉันไม่อยากให้นายลาออก
คุณอาจจะไม่สังเกต แต่คอมที่โต๊ะทำงานคุณ login Google ไอ ดี ผมไว้ครับ คุณ search อะไรผมก็เห็นหมดเลยครับ คุณคงไม่ได้จู่ๆก็อยากจะจองร้านอาหารเอง ใช่ไหมครับ ผมมีแผนจะลาออกสักวันก็จริง แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกครับ ไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
ยังไงฉันก็ไม่ให้นายออก
ครับ แล้วคุณจะให้ผมอยู่ไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะครับ
เฮ้ย
เหยียบเท้า
โอ้ย
กระจกแตก
เฮ้ยจะดู
ปึ๊บ
เฮ้ยเพิร์ดจะดูเดี๋ยว
เฮ้ยจบแล้วโอ้โห
แล้วขึ้นเลยคุณลุงเลยดิ
โอ้โห
เหมือนที่มองเมื่อคืน
เฮ้ย
โอ้โห
ไหนคุณเอลิสอะไรนั่นน่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวปะวะ
ฉันนี่เจ้าเล่ห์ฉันจะยอมให้นายโกงแลกกับหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เมื่อไหร่คุณจะเลิกอคติกับคุณนายสักทีอะ
ผมขอไปดูงานโครงการเขาค้อเป็นเพื่อนคุณได้ไหมครับ
ปัดเขาก็เป็นเลขาคุณเอลิสไง
ได้ไหมครับ
คนนี้หน้าตาน่ารักน่ารักคนนั้นน่ะ
ตามไป
วันนี้น้องปัดลางานค่ะ
นี่โอ้โหหล่อเลยว่ะปัดที่เกียร์มันหล่อเลย
ว่าหลงมัน
โอ้ย
หล่อ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ดูจบแล้วเป็นไงรู้สึกยังไงกันบ้างเอาผมก่อนแล้วกันผมเป็นตัวแทนผู้ให้แล้วกันก็ ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้เห็นผลงานที่ออกมาแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆครับผมคือแบบความตั้งใจของทุกๆคนมันได้แบบส่งออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะครับก็ชอบหลายฉากเลยเอาจริงๆมันแบบมันพาลุ้นไปตลอดว่ามันจะเป็นยังไงหลายช็อตเลยเมื่อกี้เพราะเดี๋ยวแบบสักพักจะแบบมีอีไออาแล้วก็หยุดไปเมื่อกี้ก็มีคุณรุ่งระดิษมาคัดเอาไว้ เลยแบบโหอยากดูต่อมากเลยอ่ะถ้าทุกคนชอบฉากไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับ
ติดแฮชแท็กเราด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
Bad Guy My Boss
แต่พี่ชอบ character ตัวเองมากเลยอ่ะมันดูแบบเหมือนเด็กน้อยมากเลยอ่ะ เนาะชอบป่ะชอบป่ะ
ใช่
อ่ะ
ชอบป่ะ
ต้องถามต้องถามเอลิสครับครับผม
เออ
เอลิสไม่อยู่ไงเอลิสไม่อยู่เซ็งว่ะ
อ่า
อี พี ต่อไปความเข้มข้นมันจะ up ขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องติดตามทุกๆตอนและก็ทุกๆซีนห้ามพลาดเลยครับ ก็พวกเราก็ฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์ของพวกเรา Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักนะครับ
Bad Guy My Boss นะครับผม
สามารถติดตามชมได้ทาง
ช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ครับ และดูได้ทางออนไลน์ในแอป
และ
Viu และ
วิว
Interfan นะครับผม GagaOOLala ครับทุกวันอาทิตย์เวลา
ใช่ครับ
สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ
ครับ
เปิดหน้าจอรอไว้เลย เปิดวันนี้เลย วันนี้วันอะไร
<laughs> วันนี้วัน
เปิดไว้เลย เปิดช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ไว้เปิดทิ้งไว้
เปิดใช่ เปิดทิ้งไว้
เดี๋ยวมันพลาด
โอเค บ๊ายบาย เจอกันครับ